กินข้าวด้วยจ้ะพี่น้อง วันนี้ทำตำมะละกอ อันนี้บักหุ่งเหิ่มเด้อเพื่อน เนาะกรอบกรอบเด้อ ตำใส่ปลาร้าเจที่เขาทำจากเห็ดนางฟ้าเพื่อนๆ ใครที่อยากสุขภาพดี ปลูกผักที่กินง่ายนะเพื่อนๆ ดอกแคในสวน มะเขือชะอม เพื่อนๆ อันนี้ผักเป็ดแดง อันนี้ผักลิ้นปี กรอบมากเพื่อนๆ ตดหมูตดหมา อันนี้คือผักลืมผัว <laughs> ใบขลู่เพื่อนๆเนี่ยมีแต่ผักที่ปลูกง่ายปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิต อันนี้คือผักติ้ว ใบชะพู อันนี้คืออะไร เนี่ย ใบอ่อมแซบเพื่อนๆ อันนี้ใบอ่อมแซบ ผักที่ปลูกง่ายกินผักหลายๆแบบ มันจะมีทุกรสชาติเนาะ มันจะเป็นยาเพื่อนๆ เนี่ยใบอ่อมแซบ ปืนนกไส้นะเพื่อนๆ ปืนนกไส้ มะตูมฝรั่ง เนี่ย กินให้หลากหลาย กินผักให้หลากหลายเนาะ มะเขือพวง อัญชัน กินผักให้หลากหลาย กินผักเป็นยาเพื่อนๆ กำลังงามเลย ดอกแคสีแดง จะได้กินไหมเนี่ย คาแต่สาธยายผัก <laughs> ผักลืมผัวอร่อยจนไม่ได้เหลือไว้ให้ผัวกินเพื่อนๆ อันนี้คือดอกปืนนกไส้ ที่เห็นนี่คือสีม่วงๆนี่คือดอกใบอ่อมแซบนะเพื่อนๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบญจรงค์ห้าสี <laughs> อามามากิน ชะอม เมื่อวานไปตัดแต่งชะอมมา เอาชะอมไปกินข้าวกับน้อง ที่เหลืออีกที่หนึ่ง ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งเพื่อนๆ มะเขือมันขึ้นเองตัวเนี้ย สีนี้กรอบมากเนี่ย มะเขือมันปลูกเอง
ตามสมัยโบราณที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮากิน คือปกติสิมีผักตามรั้วตามสวนตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพื่อนๆ ผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็มีตามฤดูกาลเนี่ย เขาจะเป็นผักที่ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็เป็นการปรับสมดุล ปรับ สมดุลร้อนเย็นในร่างกายเนาะ อ่าคนสมัยโบราณที่เขากินผักพื้นบ้านน่ะ เขาสิบ่เจ็บบ่ป่วยเพื่อนๆ ในการเอามาเฮ็ดแกงอ่อมก็ช่าง กินกับป่นกับแจ่วกินกับตำส้มบักหุ่ง คือผักเขาสิเป็นยาในโตเนาะ คือสมัยอ่าที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้านั่นแหละบ่มีอิหยังในโลกที่ผักต่างๆนี่บ่มีตัวใดสิบ่เป็นยา คนที่คนสมัยโบราณที่เขากินกันจั่งซี้คือเขาร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเขากินผักตามธรรมชาติ ผักตามธรรมชาตินี่คือธรรมชาติดูแลเราบ่ต้องฉีดหว่านฉีดยาบ่ต้องใส่ปุ๋ย